อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
มีหยังอีกล่ะนี่
อ้ายเจ้าไปกดเงินมื้อเช้า ไสล่ะเงิน
โอ้ย บ่ได้เด้
อ้าว คือบ่ได้
เอ้า อ้ายไปตู้ ATM มื้อเช้านี่ อ้ายเอาบัตรไปสอด อ้ายก็ใส่รหัสมาล่ะ อ้ายว่าสิเบิก 500 มันเขียนขึ้นเป็นตัวหนังสือบอกว่ายอดเงินไม่เพียงพอพะนะ อ้ายก็เลย เฮ้ย ขี้ร้ายแท้ธนาคารซั่นน่ะ อ้ายสิเบิกเงินแค่ 500 นี่ บ่มีปัญญาให้เฮาเบิกมา ธนาคารมันก็ขี้ร้ายคักแท้
แม่นบ่ แม่นเงินเจ้าของบ่มีในบัญชีบ่
เอ้า แม่นซั่นติ
เออ ลักกดแต่ยามใดผู้เฒ่าห่านี่
เอ้า
เอ้ย
บ่แม่นเกี่ยวกับธนาคารบ่
บ่
เอ้า เกือบไปตัวนี่
เกือบหยังอีก
เกือบทุบตู้ ATM ถิ่มแล้ว
เอ้ย หาเรื่องติดคุกเลยนะ
แม่นบ่
เอา อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
ไสเจ้าว่าจะไปหาหมอ คือมาไวแท้
โอ้ย ก็ไปแล้วเมื่อกี้เนาะ ไปฮอดคลินิกปุ๊บ จอดรถปุ๊บ กำลังสิย่างเข้าไปเด้นี่
เออ
อยู่ทางหน้ากระจกเขาเขียนว่าเลื่อน ยังว่า
เขียนว่าเลื่อน
เออ เลื่อนก็บ่บอกกันในหมอก็เลย
เจ้าเลยกลับมา
แต่กลับมาต้องเขียนว่าเลื่อนเนาะ
โอ้ย ที่เขาเขียนว่าเลื่อนในกระจกนะ ให้เจ้าเลื่อนเข้าไปหาหมอ
เอ้า แม่นติ
เออ บ่แม่นให้เลื่อน ให้เจ้ากลับมาบ้านคืน
เอ้า ผู้มันหมอเลื่อนนัดเฮาติ
บ่ ไปไม่เจ้า
เอ้า โอ้ย
โอ้ คักโอ้แน่เนาะ
เฮ้ย
อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
กกกล้วยนี่เจ้าได้เนาะเป็นผู้ปลูกเนาะ มันคือบ่มีหมากมีหยังจักเทื่อ คือมีแต่หน่อเต็มอยู่แหม ผู้ปลูกก็เป็นผู้ชายอยู่ เป็นกระเทยแน่ก็ไค เพราะว่าบ่มีลูกมีปี จะว่าบ่ซั่น
แม่น
โอ้ย เฒ่าห่านี่ พ่อกล้วยก็บ่มีลูกแหม คนปลูกก็เป็นกระเทย ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง